สวัสดีครับ พาทุกคนนะครับมาดูรถจักร ALSTHOM นะครับ สี่หนึ่งสี่สอง นะครับ กำลังลากริ้วขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เข้า ในย่าน LD นะครับ ไปแล้วครับ เสียงยังลั่นเลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ